การทำรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอน ขอบคุณครับ การทำรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เกิดขึ้นหลังจากที่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์ถูกบังคับให้ออกจากประเทศไปฝรั่งเศสอันสืบเนื่องมาจากสมุดปกเหลืองเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติที่ให้รัฐออกพันธบัตรซื้อที่ดินทำกินทั้งหมดทำให้ชาวนาชาวไร่มีสภาพเป็นลูกจ้างของรัฐซึ่งถูกโจมตีอย่างหนักว่าเป็นการวางโครงสร้างทางเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์และพระยามนูปกรณ์นิติธาดาประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราตั้งแต่เดือนเมษายนต่อมาเดือนมิถุนายนในปีเดียวกันนั้นสี่ทหารเสือคณะราษฎรคือพระยาพหลพลพยุหเสนาพระยาทรงสุรเดชพระยาฤทธิอัคเนย์และพระประสาทพิทยายุทธได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองและการทหารโดยอ้างว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพส่วนพระยามนูปกรณ์ได้แอบร่วมมือกับพันโทพระยาศรีสิทธิสงครามว่าที่เจ้ากรมยุทธการทหารบกวางแผนที่จะจับกุมและประหารชีวิตคณะราษฎรจำนวนหกสิบคนแต่ข่าวรั่วไหลไปถึงพันโทหลวงพิบูลสงครามเสียก่อน ครั้นถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในย่ามค่ำทหารบกทหารเรือและพลเรือนนำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนาหลวงพิบูลสงครามและหลวงสุพัชลาไสยได้นำกำลังทหารบีบบังคับให้พระยามนูปกรณ์นิติธาดาลาออกจากตำแหน่งโดยอ้างเหตุผลว่ารัฐบาลกระทำการเป็นเผด็จการทำลายระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นเหตุให้ต้องยึดอำนาจการปกครองเพื่อให้มีการเปิดสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการตามรัฐธรรมนูญเมื่อยึดอำนาจได้แล้วพระยาพหลพลพยุหเสนาได้มอบหมายให้เจ้าพระยาพิชัยญาติประธานสภาผู้แทนราษฎรนำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อโปรดเกล้าให้เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรพร้อมถวายรายงานเรื่องการยึดอำนาจสำหรับที่ประชุมสภาได้มีการลงมติเลือกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่พระยาพหลดำรงตำแหน่งเพียงสิบวันก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยเห็นว่าตนเป็นผู้บัญชาการทหารบกไม่สมควรเป็นผู้นำรัฐบาลแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยับยั้งการลาออกการทำรัฐประหาร ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นี้นับได้ว่าคณะราษฎรกลับมาถือครองอำนาจอย่างมั่นคงเพราะนอกจากพระยาพหลพลพยุหเสนาจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนายปรีดีพนมยงค์ยังได้เดินทางกลับแผ่นดินไทยพร้อมทั้งลดทอนบทบาทของสามทหารเสือที่เหลือซึ่งพระยาทรงสุรเดชได้เดินทางออกนอกประเทศและถูกกีดกันจากแวดวงการเมืองส่วนพระยามนูปกรณ์นิติธาดาลี้ภัยไปยังปีนังและความประนีประนอมกับระบอบเก่าที่เคยมีดูเหมือนว่าจะสิ้นสุดลงจากเหตุการณ์นี้ทำให้หลวงพิบูลสงครามกลายเป็นคนสำคัญในรัฐบาลคณะราษฎรเพราะเป็นกำลังหลักในการยึดอำนาจกลับคืนมาส่วนทางด้านพระยาศรีสิทธิสงครามมีความแค้นเคืองหลวงพิบูลสงครามเป็นอย่างยิ่งถึงขั้นประกาศว่าจะต้องฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งการทำรัฐประหารในครั้งนี้มีบันทึกของพระยาพหลกล่าวว่าง่ายดายกว่าเมื่อครั้งเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งคณะผู้ก่อการจำเป็นต้องกระทำหาไม่แล้วอาจถูกจัดการหมดทั้งคณะจากกลุ่มที่นิยมระบบการปกครองแบบเก่าก็ได้